จึกว่าเดียวนี่ เพราะว่ามันสามเทียเหรอ
เลย
เห็นไหมค่ะ
อืม
เออ ว่าไงเราซองมึง มันแทงถือก้อนที่จังก้นเอาพะนะ
กินยาก มันเลิกมันกิน
สองร้อยเมตร มันห้องโอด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 อยู่แล้วไหมเห็นไหม โอ้ย หนีพี่น้องดีอ่ะ สวัสดีจ้าแม่น้องวันศิลป์อิสานบ้านดงน้อยจ้า นี่มื้อนี้สิพาพี่น้องมา หาปลาไหล
สวัสดีครับสวัสดีช่วงที่เที่ยงครับพี่น้อง
ขุดปลาไหล
มาพี่น้องครับหาปลาไหลแห้งครับพี่น้อง
ขุด
ไปแล้วยี่สิเลยหัว
นี่ละสานี่ละที่เฮามาสาวันนั้นแม่นปะ
โอ้โห
นี่แม่เอาหูมันเห็นก่อนนี่ พาพี่น้องไปเบิ่งก่อน
พี่น้อง
ใส่สินวุ่น
ใช่หรอ
แม่นบ่บ่แม่นพุ่น
เอ้า
<laughs> ลงหม่องติ
พี่พี่พี่
นี่ห้อยมันปูดขึ้นมาอยู่นี่พี่น้อง
พี่น้องลักษณะหูปลาไหลครับ
มันปูดขึ้นมาเห็นปูดมัน
ปอดขึ้นมา มีแก้วมัน
เอาปูดซะอย่าสปอร์ตกันมันหน่อย
โอเค
แม่น
เดี๋ยวหูต้องเอานี่พี่น้อง เห็นปะ
ใส่ล่ะ
เอาหู
คือว่าเห็น
หูยี่สิเลยล่ะ
บอกจุกมากลมั้ง
นี่เด้ นี่เด้ เห็นแล้ว
ใส่ โอ
นี่นี่
้ หมกจุกเฮาก็มาพร้อมพุ่น อุปกรณ์จะว่าเสียมเจ้าบักจุก
การลง
สานี่เขาเคยหมานจ้ะ ก็สิขอแน่เด้อ ร้านมันหมานแน่เด้อ มันว่าเป็นตามีได้อพี่น้องแต่ว่ามันก็มี เอ้ปุ๋ยจัดการมันก็ หึ
พี่
น้ำเทละหู มันหูเดียวกันบ่
พี่เดียวกัน
ใส่
ไปคุณละ
หูหนึ่งไปทางหุ่นตกเห็นเจ้าแท่งนะแท่งมันดังปุ้งปุ้งอยู่ทางหุ่น ก้นแล้วเขาก็ถมอยู่ด้วยพี่น้อง ตัวน้อยไหลเขาก็บ้าเอาปล่อยไป เอาตัวมันพอดีงามๆนี่แหละ
เฮ้ยพี่น้อง
ตามมาไป โอ้ มันอยู่หูลางบ่ เอาสุดเลยพี่
เอา เอาไปใส่หู
สุดเหรอ สุดแล้วไปหูไหม
เดี๋ยว
เอาหูไหม มันโตติ
บอกเสียงมันดีด
เว้ย
อ่ะจิกจิกอยู่อยู่สิไหนเต้
เห็นมันดิ้นเถิดวะก็ก็ว่ามันมันดิ้น พี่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 น้อง จึกว่าเดียวนี่ เพราะว่ามันสามเทียเหรอ วันนี้แมนอยู่ดอก ตัวว่าใหญ่ดอก
โอ้นั่นเด้หูมันเปลวมัน
ไป ติ ตัวว่าใหญ่ พองามอยู่ติ ดอกอ่อนๆ เพิ่นแล้วก็โถม มันจักหัวบุ หอยตินั่นมันเอาบ่หอยเข้าไปกินติ เจียม เอาเสียม จอดังอยู่บ่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว พี่น้องเขาบอกน้ำ
นั่นเห็นแล้ว
เห็นไป เฮ็ดแผลคือ หัวหางกันนะคะ
ความงาม
นี่นะคะ เฮ็ดดีๆก่อน เดี๋ยวเอาหางมันขึ้นมาก่อนเอาขึ้น จักแผลเอาขึ้นบ่
ขึ้นเลย
เห็นมันขาด จักแผล
เอา
ฮะ
แผลเดียว
ตะถึกนี่บ่
แม่น
หรือมันมีสองตัว
หูมันมานี่นี่เลยหูมัน
บ่อยข่อยสวดสองเทียแล้วแม่ข่อยสุยแม่อยู่พี่แม่ซื้อเพีย
นี่หูมันมานี่
คนละตัวบ่วะ
ก็งามพี่น้อง
เห็นปลาไหลหน่อยดิ
นี่ครับ หนึ่งตัวหนึ่งแต้มพี่น้องเห็นหูเดียวกันนั่นละ
บ่ข่อยสุยสองเทียแล้ว มันสวดสองเทียแล้ว ก็ว่าคนละตัว ข่อยเอาไม้กันเดี๋ยวก็พออีก แต่ว่ามันอยู่อยู่นะ เออมันคนละตัวมันตัวนี้มันสิหลายแผลอยู่ติ เพราะว่าข่อยหลายเทียแล้วแม่ อายุหากินเด้อพี่น้อง หมุนแน่ๆอยู่นี่ พาพี่น้องไปเบิ่งทางพุ่นละแต่ว่า เดี๋ยวก็เห็น เดี๋ยวเด้อ อืม ไปเพิ่งได้เผยอย่าเฝ้าเอ้ย ก้นเหลี่ยมเห็ดหยังมันสิหลุดแหม
ถือหาง
ถือหางติ
แม่น
หางหน่อยๆติ ว่าข่อย สวดเที่ยนึงแล้ววันนี้ข่อยเลย อันนี้อีกอันนี้ยังไงเด้อ
อย่าเพิ่งครับพี่
เดี๋ยว เออ
อืม ตัวซ้ำกัน
ตัวสำคัญ ตัวนี้มีจักแผลคือเพราะว่า
เห็นมันก็ลุกไปอีกบ้าง
เออเออมันเอาขึ้นมาแล้วมันเอามันลงไป
ปล่อยเลย
เอาเอาเอานั่นออกเนี่ย รูปออกเนี่ยรูปออกเนี่ย อืม
หลายแผลอยู่
เจ้
แม่น สามแผล
เอา แสดงว่าแม่นตัวนั้นล่ะอุ้ยอุ้ยออกกันพี่น้อง เอา พ่อใหญ่แล้วมาสาปลาพี่น้องเนี่ยสาอยู่ทางข้างนี่ เราก็เลยลงมาเบิง มันเอาจังไดพะนะตะกี้มันพ่อใหญ่หนอแล้วว่ะ ถ้าโทษเขาออกอันโทษโทษโทษอันออกได้แต่ว่าโทษเขาว่าได้ได้หูเรา
โอ้ยาก
โทษยาก ขอน้ำยากฟังนะเราซองเบิ่ง มึงแท่งถือก้อนที่จังก้นเอาพะนะ บางเทีก็แท่งถือก้อนบางเทีก็ก้นน้ำหูเลย พ่อใหญ่เรามาสาป่า สานั่นตัวพ่อใหญ่ยังสิหลายแม่ พ่อใหญ่ สานั่นตัวทั้งหลาย ปลาไหล มือสมังเพิ่นว่า
หูนี่ล่ะบ่ได้ยินนี่
เออว่าเป็นหยัง
ทำได้ทำหนึ่งแล้ว
อย่ามาตามกูเด้อติ
แต่ว่าลูกหลานเฮ็ดมัน
เป็นตังไงแท้เตี้ย
ว้า
เฮ้ยบัดเตี้ย
กินยากดิ กินยาก มันเลิกมันกิน
มันเป็นผู้ใดก็บ่รู้จัก
เอา
ลูกไม่ยร้อยแหม ปุ๋ยแหม
จักไม่ใช่ร้อยวะพอยังพูดไหม
ปุ๋ยแหมปุ๋ยอ่างนี่แหม
ปุ๋ย
ปุ๋ยเออลูกไม่ยร้อย
เออ
ลูกไม่ยร้อยพอใหญ่พูนวันหัวฝาย
โอ้เจ้
เออ
จักไม่ใช่ร้อยวะ คอยลูกเคย
บ้านดงจังนะ
บ้านดงนี่เราอยู่บ้านดงข่อยอยู่บ้านหัวฝาย
เราหูหนวกพี่น้องเอ้ย
เราจำลูกหลานบ่ได้ ลูกหลานไปอยู่บ้านดงน้อยโดน ไปอยู่บ้านดงน้อยตะโดนแล้ว
โอ้
อืม <laughs> ก็ลูกไม่ใช่ร้อยแล้วกับบ้านเดียวกันก็เจ้าละ
ผู้ใดก็
ฮะ
เฮ้ยบนนอกพี่น้องเอ้ยปลาไหล
ลูกเออลูกสาวหลาไม่ใช่ร้อย
บ่ต้องคืดดอกเจ้าสิลำบาก
เออ <laughs> ลูกสาวหลาไม่ใช่ร้อยพ่อใหญ่พูน
อีปุ๋ยอีปุ๋ย จากวะให้
ได้จำมาได้โดยปุ๋ยโดนแล้ว
ผู้ใดก่อน
ฮะ อันใดปะนี่ เอาพี่น้องให้เราคิดสักก่อนจะเข้ากัน
มามาชิดดวงกับไป
นี่ฮะ
บ่ไอ้ดุง อันนั้นไอ้อังนั่นน่ะเป็นพี่สาวเอาพี่น้องเดี๋ยวอะไรเครือญาติจะเข้ากัน สองร้อยเมตร
พี่อมพี่
ตามมา
ฮะ
นะแต่พ่อมันห่องอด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 อยู่แล้วไหม มันสุดทางเดินเหรอแม่นบ่ล่ะ
นี่หูใหม่
เอามันขึ้นมา
นี่หูใหม่
แม่นบ่เอาตัวมันเห็นเถอะก่อน เอาได้บ่
จากว่า แหลมมากมองกระเบียกแล้ว
ขึ้นมา โอ้ย
อืม
กับตัวสำคัญหลายสุดเอาลงหูอีกซะ
น้ำหด
ถ้ามีแต่มันแสบ ดูพลอย เอาไปออมมึงแน่นะซ้ำนี่ เป็นหา ได้สามตัวละจาน มันห้องอดๆอยู่พี่ เสียงขึ้นล่ำใช่ละ เสียงมันหมุนจิตตรงไปตุ๊ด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 ไป นั่นน่ะหางไปเห็นหางแล้ว
ใส่
มันหยัง
แมน
ไม่หยัง เฮ้ยนั่นก็เห็นอีหลีที่แรกเลย
ที่แหล่รถ
นั่นน่ะปูดปูดล่ะ
ทางใด
นั่นน่ะเห็นแล้ว
ใส่
นั่นน่ะว่างันก็เห็นแล้วนี่ลูก
ทางใด
เฮ้ยนั่นน่ะเออนั่นละ
นี่ติ
เห็นแล้วนั่นน่ะเห็นหาง นั่นน่ะ
นั่นโอ้หางบึ้ม
โอ้ หางหาง
ตัวยังอยู่ได้ตัวนี้
อืมทำกันละ มันสุดทางไปดอก อืม ถ้าอยู่มันบกวนยากเนาะ
อืม
พอได้ตัวละสาม สี่ตัวนี้เอาเอา
ลงไปอีกแล้ว
เอาเจ้ากระเทียบไปเอาเอาเอา เอาแล้วโอ้ยมันได้แล้ว
โอ้
โอ้ยเออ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  มาขึ้นมาขึ้นมาตัวสำคัญเอาจับจับ เอ้ย ตัวนี้บ้าใครอยู่มันกวนไงมันพ่อกวนอยู่ เฮ้ยเราปุ๋ย เป็นพระเอกมานี่ ซี่ดังอยู่วะ เอาเปิด
โอ้ดีครับ
ไปเป็นยังดอกเจ้าแข็งแรงอยู่เจ้าเป็นบ่าวอยู่
อืม ปัญญาบอกวิทย์เฮียน ว่าให้ไป ยามใส่เวียกว่าเป็นเบ้า
<laughs> อยู่สิไปใส่ไอ้ปุ๋ย
มันจักละ
ไม่หวางสั่น
ไปหาเหรียญมันนั่น
สิไปเล่นจังไดอย่าของบ่แม่นผู้บ่าวหรอก
แม่เอาหันก็เป็นผู้บ่าว
<laughs> นี่ขอบมีขั้วเราสิสิไปหาเล่นหาหลอหาลองบ่ได้
เอา พอตุ่มเฮา
เอาอีกอยู่
หาหัวไหม
มันพ่อกลอยู่แหมมันกลง่ายอยู่
อืม
หูหนึ่งข่อยว่าข่อยเห็นอยู่ซื่อ
โมแม่น
แม่น
หูปลาไหลหน่อย
ติ
ไปหาไม้บ่ะ
ปลาไหลหน่อยหลายอยู่เด้เนาะ
อืมนี่นี่หูปลาไหลหน่อย
ใส่ สิเยสีขึ้นมาสูงเลยดอก เห็นแล้ว เหยียบหัวเขา ตัวสำคัญแล้วนะเอาขึ้นมา
เดี๋ยว
อุ้ยตัวใหญ่กว่าหมู่ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาแล้วไปหูไม่ซะล่ะ
ใหญ่กว่าหมู่
อุ้ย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 
น่า
ตึงก็หูอยู่ดอก
เอาลงต่ำนี่พี่น้องเห็นว่ามันแดด
อืมเห็นอยู่ อืม ก็ไหลพี่น้องสีอย่าง ไปฮะนะ เมียนยังมันเอาบ่หอยเขาไปกินติ
แม่น
ไม่หยัง ไอ้ปุ้ยว่าไอ้ปุ้ยแล้วพอของดี ใส่
ไข่มุก ว้า
เอาใส่เอาใส่แดดมันก็เหลี่ยมดีแท้
ว้า ขายปันกันบ่เฮา ว้าเดี๋ยวพอสิบห้าล้านบ่ อัน
โอ้
มันยังไหนอยู่
ของดี
นึกไปเบิ่งกัน
ไข่หมก ไข่หมกพุ่นน่ะ
ไข่มุก
เฮ้ยพี่น้อง เอ๊ะมันคือเหลี่ยมดีแท้
จะไปเซ็ตดากไหมล่ะ
คือเหลี่ยมดีแท้เอาเสร็จออกกัน
แต่พ่อย
ไข่หมกคุยมันสิพ่อยังไงรวบออกมันกันนะ
เฮ้ย
<laughs> ลูกแก้ว <laughs> ลูกแก้ว
โอ้
โอ้คืองามแท้ ไอ้ปุ้ยคนเลี้ยวเห็นเจ้าเลยเด้
เอาไว้นี่ครับเป็นมรกต
เด้
แม่
เอาไว้เนาะ
พี่น้องครับไปไปเบิกสาป่า
ปุ่นไปซ้ายอีกซ้ายหนึ่ง
แม่ หาได้กัน
ตอนนี้มันแห้งซ้ายผลจังมีน้ำ
แม่ให้เบิกหาได้ตึงมันยักตัวตุ่ม
นี่พี่น้อง มาซ้ายนี่ เห็นหูหรอ บุบบับบุบบับ มันขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว อย่าให้มันน้ำลดเด้อขันน้ำมันลดลง เวือบแสดงว่ามันถอยจะต้องถอยลงไป
เที่ยงหรือพวกเขา
มันอยู่ทั้งทั้งสิติ
จากว่า
เอาออกเอา
อืมมัน อืมอีกหูหนึ่ง พี่หูหนึ่ง นี่
เออเออหูผีก่อน ใส่ออก ผีมันหูเหินมัน หูของเรา หูนี่หูหนึ่งแต่ว่ามันเป็นหูกัน อันนี้ อ่ะ เดี๋ยวกันได้พี่น้องเนี่ยตัวจั่วอยู่ ฮะ
แจ้งพวกเขานี่เหรอ
โอ้ พองามๆอยู่ เก็บขึ้นมาทั้งน้ำแหลม เก็บขึ้นมา กำขึ้นมา
ออกเลย
ไปขึ้นไป ไปหาแนวมาใส่ ไปขึ้นไปเลย แม่ตัวนี้สิ
พี่น้อง เอา
ตึงเติบอยู่ติ หมุนแหลมโอ้โอ้โอ้ ต้องหันแม่นทินกระไดตัวหนึ่งอยู่เด้อพี่น้อง ว่าได้ไทยพี่น้องไอ้ปุ้ยอย่าเยี่ยมหัน ปุ้ยอย่าเยี่ยมหันนะท่านได้แท้ ถือเต้นบุ
อืม
นุด
ที่หาง
หางตั้งพ่อมันตีนแห้งเลยเนาะ เอาหัวมันออกมา
ซ้ำกัน
หัวมันออกมาก่อน ตึงเติบอยู่เอาถุงก่อนเปิดถุงก่อน ไปเปิดถุงกัน อืม เปิดซ้ำกันว่างามเนาะซ้ำนี่แหละมันยังบ่ดูแข็ง ดูค่อยๆจับดีๆได้พี่
เนี่ยนะ
เอาหัวมันซุบลงไปโอ้ตัวนั้นออก
เอาออก
เอาตัวนั้น ตัวนั้นออก
เออเดี๋ยว
โอ้ยไปใส่แล้ว
เขาในหู
โอ้ยปุ้ยเออ
เอาครับถือแล้วครับนี่
ว่างหันนะ ไอ้ปุ้ยได้ตัวหนึ่งแล้วปล่อยตัวหนึ่ง
หลุดเนาะ
หลุดกันเอาตัวมันหลุดก่อนไหม เป็นไง
เห็นแล้ว
เห็นไป เห็นแล้วเอาหัวพร้อมที่สิออกนั่น เดี๋ยวก็จะจับขึ้นไปทั้งเครื่องพุ่นละ เอาหางมันออกมาพร้อม อาจารย์จะกระถือไปอ่ะ ถึงกันถึงแล้ว ถือไป โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้คนเน้นหน่อย
นี่หลุดละที
บัว ตัวตึงไปเด่น
โอ้ยก็ลงมามันแล้วซะเพียง
มูลขีดตรงใช่ไหม
เอา บุบ ตัวตึงอยู่พี่น้องนี่นะ
มาเอาถุงขึ้นมา เกี่ยมันต้องมาใส่อยู่ทางช่องเถียงแน่ว่าหลุด เอาเงี้ยกัน เอาพี่น้อง เออเปิดบัดนี้ เฮ้ยนะ
เอาเอา เอา เอา เบ้เข้าถุงมาล่ะ เนี่ยบ่สิลุยลงน้ำบ่สิ
แตกดูอยู่พี่น้อง เสียงหยัง เสียงหยัง อู้ขอยเสียดายตัวบังหัน
ตัวบ่ใหญ่ตัวได้ยินตัวแหลมกวมน่ะ
ไป ลงไปอีก ปุ๋ยแล้วว่าแล้วได้แล้ว ออกมาปะ ได้ไป
เอาขึ้นใส่วะ
เอาก็เอาขึ้นใส่ถุงนี่ว่าได้สิ
ตีออกเลยที่ถุง
เดี๋ยวเบิ่งคนเขียวใส่ถุงได้บ่พี่น้อง อยู่ในน้ำ ออดออด
ตีไม่ไกล
เดี๋ยว
อ๋อ แล้วตีออกกวางว่านั่นเนี่ย
เอามันที่ออก
โอ้หลุดซะเนาะ
โอ้ เอาหัวมันลงไป โอ้
สมสะบทบาท มันก็ตัวซ้ำออกมาหันแล้วพี่น้อง โอ้ ยิกหัวไปก็อยู่ สมบทบาทปานตัวใหญ่ ตัวหูมันเล็กออกมาพี่
แต่เฮากับมันอยู่ได้พี่น้องพูดอ่ะ เดี๋ยวแบ่ง แบ่งไปให้แม่อ้อมน้ำ ได้อีกกี่ดอกอ้อมสานี่
ไปมุดมึงนี่พี่น้องเฮาได้
มันอยู่ดอก เดี๋ยวตัวผู้ได้กบสองตัวพุ่นเด้พี่น้อง ว่าหันก็ได้อีกตัวหนึ่ง <laughs> ปลาไหลคือมันสิ เจ็ดแปดตัวอยู่เตะปุ๋ย
จากว่าออกตัวหนึ่ง
ออกตัวหนึ่ง เอาขอบคุณพี่น้องเด้อจ้าที่ติดตามที่ชมอิสานบ้านดงน้อยจ้าขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้าป้าปุ๋ยแม่มันสิน
ไป สวัสดี สวัสดีครับ
ฝากไว้ซ้ำนี่พอกันไหมคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีจ้า ไปนะคะ อุปกรณ์